สวัสดีค่ะ ช่องเป้าฮ่องกงค่ะ วันนี้มีคลิปดีๆมานำเสนอ ติดตามรับฟังรับชมเลยค่ะ
หก ประโยชน์ดีๆของกะหล่ำดาว ต้านหวัด ต้านมะเร็ง หากลองเปิดดูตำราอาหารฝั่งตะวันตก เราจะเห็นเจ้าผักหน้าตาน่าทานอยู่ชนิดหนึ่ง รูปร่างเหมือนหัวกะหล่ำปลี แต่มีขนาดเล็กเท่าลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยว และสีเขียวอาจจะเข้มกว่ากะหล่ำปลีปกตินิดหนึ่ง เจ้านี่มีชื่อเรียกว่า กะหล่ำดาว รสชาติคล้ายยอดอ่อนคะน้าผัดน้ำมันหอย แล้วใส่เบคอนกรอบลงไปอีกนิดหน่อย อร่อยเหาะจริงๆ แล้วเจ้ากะหล่ำดาวนี้ไม่ได้มีดีแค่อร่อย และหน้าตาดีนะ ยังอุดมไปด้วยประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพอีกเพียบ หนึ่ง มีวิตามินซีสูง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งโดย นะยังอุดมไปด้วยประ ไปด้วยประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพอีกเพียบ หนึ่ง มีวิตามินซีสูง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งกระเพาะอาหาร สาม เสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนในผิว ให้ผิวเปล่งปลั่งเต่งตึงสดใส สี่ มีวิตามินแปลกๆ ที่ชื่อวิตามินยู ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร ห้า มีกรดโฟลิกสูง ดีต่อการทานเพื่อเตรียมพร้อมก่อนมีบุตร ให้เด็กที่เกิดมาแข็งแรง มีพัฒนาการที่ดี และผู้เป็นแม่คลอดง่ายขึ้น หก ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของผู้หญิง
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบก็กดโลกเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกด แชร์รี่ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกันนะคะ
Thank you for watching. If you like it, press the world button to encourage the creator. If you find it useful, please click Share. If you don't want to miss any new clips, click follow.